ระบบลาดตระเวนเชิงคุณภาพเป็นระบบการป้องกันทรัพยากรในพื้นที่อนุรักษ์ ที่กรมอุทยานแห่งชาติได้ปรับใช้มาจากระบบลาดตระเวนเพื่อป้องกันการลักลอบล่าสัตว์ป่าในแอฟริกา โดยความช่วยเหลือของสมาคมอนุรักษ์สัตว์ป่า และทดลองใช้ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งมานับสิบปี ก่อนที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจะขยายให้ใช้ระบบนี้ครอบคลุมพื้นที่อนุรักษ์ทั่วประเทศในปัจจุบัน ปัจจุบันอุทยานแห่งชาติทางทะเลได้พัฒนาการลาดตระเวนเชิงคุณภาพเพื่อเฝ้าระวังและป้องปรามการกระทำผิดในอุทยานแห่งชาติทั้งในพื้นที่ชายฝั่ง เกาะและพื้นน้ำ โดยมีการเก็บข้อมูลและรายงานเส้นทางลาดตระเวนเช่นเดียวกับอุทยานทางบกทั่วประเทศ
ตอนนี้เราอยู่ตรงจุดชมวิวหินเรือใบนะครับผมตรงตรงบริเวณนี้ผมพิกัดที่ศูนย์สามห้าหนึ่งสอง
แต่ละอุทยานจะมีชุดลาดตระเวนโดยการเดินเท้าและลาดตระเวนทางเรือครอบคลุมทั่วพื้นที่อุทยานแห่งชาติทางทะเลเกือบทุกแห่ง ขั้นตอนการเก็บข้อมูลภาคสนามได้แก่การกำหนดเส้นทางลาดตระเวน การออกลาดตระเวน การบันทึกข้อมูล ทั้งข้อมูลทรัพยากรที่สำคัญและร่องรอยภัยคุกคาม เมื่อได้ข้อมูลก็จะนำกลับมาประมวลผลโดยเจ้าหน้าที่ด้านสารสนเทศภูมิศาสตร์ที่ต้องรวบรวมข้อมูลในทุกชุดลาดตระเวนเพื่อเป็นฐานข้อมูลในการประชุมประจำเดือน เพื่อรายงานผลให้หัวหน้าอุทยานรับทราบ และวางแผนดำเนินการป้องกันภัยคุกคามและจัดการปัญหาต่างๆ ก่อนที่จะส่งต่อให้ศูนย์ควบคุมมาตรฐานระบบการลาดตระเวนเชิงคุณภาพที่มีหน้าที่รวบรวมข้อมูลติดตามและประเมินผล รวมไปถึงใช้ในการประชุม
ทรัพยากรทางใต้น้ำซึ่งเป็น เป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าคือโลกใต้น้ำเลย
ฐานข้อมูลจะถูกวิเคราะห์เพื่อให้ผู้บริหารของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชใช้ในการตัดสินใจดำเนินงานป้องกันและปราบปรามเป็นกรณีเฉพาะหรือกำหนดนโยบายเพื่อแก้ไขปัญหาในระยะยาว
ทางอุทยานแห่งชาติสิมิลันจัดให้มีชุดลาดตระเวนเชิงคุณภาพอยู่สี่ชุดปฏิบัติการเรากำหนดพื้นที่รับผิดชอบกันชัดเจนนะครับแล้วก็มีแผนในการปฏิบัติอยู่เดือนละอย่างน้อยสิบห้าวันที่จะต้องเข้ามาสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนในการดูแลพิทักษ์ทรัพยากรตรงนี้เอาไว้ให้ยั่งยืนที่สุดนะครับ
มาตรฐานของการลาดตระเวนเชิงคุณภาพของกรมอุทยานแห่งชาติควรมีเจ้าหน้าที่ในทีมจำนวน สิบ คน แต่สามารถปรับลดได้ตามความเหมาะสม
ของชุดจปสองวันนี้ ลาดตระเวนในพื้นที่เกาะแปด
การเดินทางวันนี้นอกจากช่วยเฝ้าระวังนักท่องเที่ยว เรือประมงที่เข้ามาทำผิดกฎหมายในเขตอุทยานและสังเกตการทรัพยากรชายฝั่งที่สำคัญ แต่ก็ไม่พบร่องรอยภัยคุกคามใดๆ
ไม่ได้เอาโมโมทนามาโมทนามาเควดนามาแล้วดิ
ภัยคุกคามที่ผ่านมาวันนี้ไม่มีครับ ส่วนมากก็เป็น เป็นลอบที่ที่ลอยลอยเข้ามานิดหน่อยครับ ไม่ไม่เยอะ
ค่ำคืนนี้เส้นทางบนเกาะดูเหมือนว่าไม่มีที่ราบมากพอที่จะให้เจ้าหน้าที่ทั้งสิบนายอยู่กันอย่างสบาย พวกเขาจึงต้องผูกเปลและก่อไฟประกอบอาหารกันไปตามสภาพ แต่ดูเหมือนว่าเป็นสิ่งที่พวกเขาคุ้นชินซะแล้ว
ก็มีมีปลากระป๋องมาม่าแล้วก็ ข้าวสารเอามาทำทำหุงกันกินครับ พรุ่งนี้ก็ประมาณสักเจ็ดโมงครึ่งก็เริ่มภารกิจต่อครับ
เช้าวันรุ่งขึ้นเจ้าหน้าที่เดินลงจากเขาตัดผ่านหาดทรายสวยงามไปยังเป้าหมายที่ต้องปีนป่ายหน้าผาหินแกรนิตสูงชันเพื่อขึ้นไปสังเกตการบนยอดเขาที่มองได้ สามร้อยหกสิบ องศา พวกเขาปีนขึ้นไปเพื่อเฝ้าระวังและป้องปรามเรือประมงขนาดใหญ่ที่อาจจะเข้ามากระทำผิดกฎหมายในเขตอุทยาน ซึ่งถ้าหากว่ามีจะได้รายงานให้หน่วยพิทักษ์ป่าส่งเรือมาระงับการกระทำได้ทันท่วงที หัวหน้าทัศเนศเล่าให้ฟังว่าหลังจากมีการลาดตระเวนเชิงคุณภาพอย่างสม่ำเสมอ ก็เท่ากับเป็นการป้องปรามผู้ที่เคยเข้ามากระทำผิดให้ลดน้อยลงจนเกือบไม่มีแล้วในช่วงเวลาที่ผ่านมา
ซีมิลันเนี่ยรูปแบบที่เราดำเนินการก็คือเป็นการป้องปรามปัจจัยคุกคามน้อยมากครับที่นี่เพราะได้รับความร่วมมือจากผู้ประกอบการก็ดีรวมทั้งพี่น้องชาวประมงก็ดีจะไม่เข้ามาลักลอบในการจับปลาในพื้นที่อุทยานโดยเด็ดขาดเพราะเราตกลงเงื่อนไขกันไว้จะต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะครับ
ปัจจุบันกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกำลังพัฒนารูปแบบการลาดตระเวนเพื่อให้สอดคล้องกับการทำงานทางทะเลทั้งชุดแต่งกายแบบฟอร์มการเก็บข้อมูลและวิธีการเก็บข้อมูล ต่อไปอาจจะมีความจำเป็นต้องลาดตระเวนโดยการดำน้ำเพื่อตรวจตราทรัพยากรในอนาคต ไม่เพียงแต่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลันที่มีการลาดตระเวนเชิงคุณภาพที่เข้มแข็ง อุทยานแห่งชาติทางทะเลอื่นๆก็เช่นเดียวกัน
เกรที่เองก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจนะครับในการได้ มีกิจกรรมเรื่องของการพิทักษ์ทรัพยากรเพราะรู้อยู่ว่าทรัพยากรทั้งหลายเนี่ยจะส่งผลความยั่งยืนไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานนะครับและก็เราสามารถยืนยันและเป็นหลักประกันได้เลยว่าซิมิลันเนี่ยการคุ้มครองทรัพยากรเนี่ยเราทำร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับรวมถึงเราได้รับประกาศเป็นมรดกอาเซียนอยู่แล้วนะครับกรณีที่เป็นมรดกโลกก็ยิ่งสร้างความภาคภูมิใจให้เราที่จะต้องช่วยกันดูแลและก็ถ่ายทอดต่อรุ่นน้องๆที่มาช่วยในการดำเนินการในการพิทักษ์อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลันให้ต่อเนื่องต่อไปครับ
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชมีแผนการที่จะเสนอพื้นที่แหล่งอนุรักษ์ทะเลอันดามันที่ประกอบไปด้วยอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะระนองอุทยานแห่งชาติแหลมสนหมู่เกาะสุรินทร์หมู่เกาะซิมิลันหาดท้ายเหมืองและหาดไม้ขาว เป็นมรดกทางธรรมชาติของโลกจากยูเนสโกเพื่อรักษาไว้เป็นบริเวณต่อเนื่องของเขตการกระจายพันธุ์สิ่งมีชีวิตที่เป็นจุดบรรจบของอิทธิพลจากมหาสมุทรแปซิฟิกและมหาสมุทรอินเดีย ทำให้เกิดการผสมผสานกันอย่างสลับซับซ้อนของสิ่งมีชีวิต ซึ่งการผสมผสานกันตามธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตในมหาสมุทรเขตร้อนเช่นนี้แทบไม่พบที่อื่นใดในโลก พื้นที่แห่งความงดงามนี้มิได้มีเพียงคุณค่าเพื่อการท่องเที่ยวแต่หากยังเก็บรักษาชนิดพันธุ์ที่อิงอาศัยและทำหน้าที่เป็นส่วนสำคัญในวงจรของทรัพยากรการประมงของมหาสมุทรอินเดีย